Happy birthday.
นี่บอย
ให้ผู้อาวุโสอวยพรก่อน ไม่ใช่ว่า
ในวาระดี ในว่า ขอให้มีความสุขมากๆ
ได้ครับ
แล้วก็ คิดอะไรก็สำเร็จหมดทุกอย่างเหมือนกันนะ
ครับ
มองจากแววตา โอเคครับ
พี่หมอ
ขอให้น้องรัก ก็เราเจอกันมา30 กว่าปีแล้ว
ไม่ถึง
ก็ขอให้น้องรักปังปังปังไปทั่วโลกนะ
ครับ
ขอให้ทำ ธุรกิจกิจการใด ๆ ก็ตามขอให้ ปังแล้วก็ดังไปทั่วโลกสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เงินเต็มกระเป๋า
ครับ
พี่
ก็ในฐานะที่แบบบอยเป็นเพื่อนรักแล้วก็รักมากนะคะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนไม่ใช่ผัวนะคะขอแก้ข่าวตรงนี้เลย
แค่เพื่อน
คือทุกวันนี้ดีใจมากที่เห็นบอยประสบความสำเร็จ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าบอยจะประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆ และมากกว่านี้ แล้วก็ขอให้เพื่อนมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงแบบนี้ตลอดไป ก็ขอให้บอยมีงานเข้ามาเยอะๆ แล้วก็ขอให้เราได้ทำงานร่วมกันโดยที่ไร้อุปสรรคใดๆนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
พี่ดิวเชิญนะพี่ดิวไว้พรหน่อยนะ
โอ้โห ในฐานะที่เราเจอกันเห็นวิวัฒนาการของน้องบอย ตั้งแต่เริ่มแรกเข้ามาทำอยู่ในวงการบันเทิง
ครับผม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พี่ก็ดีใจที่บอยมาถึงวันนี้ แล้วก็จะไปต่ออีกเรื่อยๆ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
โอเค
เรื่องเรื่องครับ
ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you.
โอ้
เดี๋ยวแบบ
เซลฟี่
อายุมากขึ้นก็แก่ประสบการณ์ขึ้น
เปิดไฟเปิดไฟ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปครับ